สวัสดีพี่น้องมื้อนี้เราออกไปข้างนอกจ้าเพิ่งเข้ามา ไปซื้อของกินเข้าบ้าน ไปซื้อนั่นมาม่าเกาหลี มันลดราคาเหลือสามสิบเก้าบาทห่อละสามสิบเก้าบาท แล้วก็ไก่ไก่อบนะคะ ไก่อบซอส แล้วก็ อะไรน่ะ นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวไว้กินตอนเช้า น้ำปลา น้ำบักขามเปียก นม อันฟักทองซื้อฟักทองมาว่าสิเฮ็ดขนมก็ลืมซื้อกะทิก็ยังว่าโอ๊ยเนาะ แล้วก็ขนมปัง ขนมปัง ช็อกโกแลต แล้วก็ข้าวเหนียวสองห่อมากินกับไก่อบ แล้วก็บักพริก บักพริกแล้วก็บักเขือเทศ ใส่ตำบักหุ่ง ขนมปัง ไปอั่นพาสามีไปโรงพยาบาลเพิ่นเป็นภูมิแพ้ว่าก็เลยไปซื้อขนมปังอยู่โรงบาลมา เขาเจ้าบ่ใส่สารกันบูดน่ะนะ แล้วก็ซื้ออั่นถั่วฝักยาว มะนาวนะคะนี่ถุงละสิบบาทนะเนี่ย แล้วก็มะละกอนะคะ เอาไว้ตำบักหุ่งเอามะละกอไว้ตำบักหุ่งนะคะบ้านนี้ขาดตำบักหุ่งไม่ได้นะคะ มื้ออื่นก็ตำบักหุ่งกินกับอั่นไก่อบละเด้อแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวจ้า มื้อนี้ออกไปหาหมอ มื้อนี้ไปซื้อของเข้าบ้าน ฝนตกแต่เช้า ออกไปก็ฝนตก ฝนตกแต่เช้าเด้อมาหาส่องเบิ่งหนอนพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ฝนตกหนอนมา มากับฝนจักอยู่ไสมาพามากินพากันมากินใบอ่อนมัน ใบอ่อนต้นดอกพุดยังว่าพุดซ้อนเหลือแต่ดอกนี่ล่ะยัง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 อยู่ส่องเบิ่งหนอน เห็นแต่ขี้มันก็ยังว่านั่นนั่นทิ้งร่องรอยไว้แต่บ่เห็นโตเฮ้ยเนาะกินจะแม่นกินแซ่บกินนัว มักแห้งเนาะยอดอ่อนนี่ แต่ก็ให้มันกินละวะทำบุญเนาะ พู้นนะ ใบแหว่งเบิดก็ยังวะ ใบแหว่งหมดเลย ขยันแทะกินกินเข้าไปกินเข้าไป ทำบุญ ทำทาน ขึ้นแบบนี้ก็สบายใจเนาะ ให้มันกินไปมันกินมีแห้งกินกินไปโลด ดอกมันก็กินเด้อ โอ๊ย อย่าว่ากันเด้อมันสั่น ดอกก็กินกันยังวะ เว้ย ตัวอีหยังล่ะคือบ่มักกินพู้น กินฮอดดอกมัน ดอกแหว่งเบิด ฝนตกพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้วันอังคาร ฝนตก กล้องแวบแวบวับวับ แสงมันบ่พอ เอาล่ะแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ท่าทางมื้อนี้ สิตกเบิดมื้อกลางคืนก็ตก ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์และวัตถุดิบ สำหรับทำอาหารเที่ยงนะคะ เที่ยงนี้ก็จะเป็นตำบักหุ่งจ้า ตำมะละกอนะคะ กินกับ ไก่อบ ไก่อบซื้อมาเมื่อวาน มาเบิ่งมีหยังแหน่มาเบิ่งแหน่ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องปรุงนะคะ มีมะเขือเทศ มีพริก มี อ่า กระเทียม มะนาวนะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยล้าง แล้วก็หั่นเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอนะคะ เห็นบ่เนาะ มะละกอสับใส่กับแครอทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่อบเด้อ ไก่อบ อันนี้ก็เป็นบักทั่ว หั่นบักทั่วหั่นไว้แล้วจ้ะ มะถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว เดี๋ยวก็จะไปตำบักหุ่งกินกันนะคะ มาเด้อ มาตำบักหุ่งกัน ตำบักหุ่งสไตล์เรานะคะ ใส่ใส่น้ำมะขามเปียกนำ นี่ ครกแรกนะคะ เราก็จะตำไทยนะคะ คุณชายเขาไม่กินพริกค่ะ เราก็เลยต้องตำ แปะบักทั่วดินก่อน ตำ ตำไทยต้องใส่ถั่วเนาะ ถั่วเราซื้อมาสำเร็จ นะคะ ใส่บักถั่วฝักยาว โอ้ย ปานว่าหมู่ตำบ่เป็นเนาะ หมู่เพิ่นก็สิตำเป็นอยู่หั้นล่ะ แต่ว่าเราอะเฮ็ดไปมันจะได้บ่เหงา มันจะได้มีหมู่เนาะ คนเราก็ดีเดะ เล่น Facebook ก็มีหมู่ทั่วโลก ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ตำไทยมันต้องออกหวานหวานหน่อย วางไว้นี่แหละ ใส่ผงนัว ใส่พอประมาณ ใส่หลายมันก็บ่ดี เอ้า คือมีเสียงตุ๊ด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  อ๋อ มีเพื่อนถูกใจ ใส่น้ำปลาก่อนเด้อ น้ำปลาใกล้เบิดเลย แต่ว่าซื้อขวดใหม่มาล่ะ บักนาว เอาส้มๆ ใส่เปลือกมันนำมันจั่งหอม บักนาวอันนี้บ่ขม เปลือกบ่ขม ใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปเด้อค่ะ มันจั่งแซ่บ อืม เอาให้สดชื่น ยัวยัวกัน ว้าย ครกที่หนึ่งได้แล้วนะคะ ตำบักหุ่งเอา ตำไทยครกที่หนึ่งค่ะ ครกที่สองมาแล้วนะคะ ครกที่สองนี่ก็ใส่พริกใส่ปลาร้านะคะ อันนี้เรารับประทานเองค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ